นี่นะครับทุกคนเป็นลูกสมิงนะ ลักษณะเนี่ยมันจะเหมือน
เฮ้ย
เป็นไรวะ
สมิงเข้ามันเปล่าวะ
สอน
ทุกคนครับตอนนี้เนี่ยผมได้พาทุกท่านกลับมากันยังบ้านผีปอบนะครับนะบ้านหลังนี้เชื่อว่าพี่ๆเพื่อนๆก็คงจะจำกันได้ดีนะพี่นะต้องบอกว่าผมไม่ได้มาบ้านหลังนี้เกือบปีแล้วนะครับ เนาะผมก็ไม่รู้ว่ามันมีเรื่องราวอะไรเกิดขึ้นมั่งในบ้านร้างหลังนี้นะครับ เท่าที่จำได้มันมีผีปอบแน่นอนแหละอาศัยอยู่ในบ้านหลังนี้ เนาะแต่ว่าทีนี้ผมไม่ได้มาเกือบปีละก็มีเพื่อนๆของผมเนี่ยเข้ามาที่นี่กัน แล้วก็ได้เจอกับเรื่องราวที่ผมเองก็ไม่เคยเจอเหมือนกัน นะเดี๋ยวมันเป็นยังไงบ้างเพื่อนเบสเนี่ยน่าจะรู้ดีที่สุดนะครับผม นี่นะ
ก็คือทุกคนครับมันมีลูกหมอผีสมิงเนี่ยอาศัยวนเวียนอยู่แถวนี้นะครับผม
ลูกหมอผีสมิงคืออะไร
ก็คือแบบมันเป็นลูกของหมอผีลูกสมิงอ่ะเข้าใจป่ะ
ลูกสมิงก็ผมก็ไม่รู้ว่ามันคืออะไรเหมือนกันเดี๋ยวจะรอดูเหมือนกัน
ใช่ก็ต้องดูว่าเราเนี่ยจะเจอกันหรือเปล่านะครับแล้วก็อีกอย่างนะมีหลานยายปอบด้วย ใช่พี่ดามาละ
ยายปอบแก่ๆผมขาวๆอะนะ
ปอบที่ ไม่ผมดำๆอ่ะน้องสาวของยายปอบ
อ๋อ
ใช่ ก็ไม่รู้ว่า เราจะเจอหรือเปล่านะเพราะผมก็ไม่ได้มานานแล้วนะครับทุกคนเนื่องจากผมติดงานศพนะครับ
บ้านก็คือบ้านหลังนี้มีปอบอยู่สองคนนะก็คือปอบผม
ก็ ปอบขาวกับปอบดำอย่างเงี้ย
ปอบแก่ๆ
ผมขาว
กับปอบสาว
ใช่ใช่
วันนี้เพื่อนเบสพาผมมาทำอะไรที่นี่จะพามาดูอะไร
จะมาดูลูกสมิงเพราะว่า
ลูกสมิง
ใช่คลิปที่แล้วเนี่ย มาคนเดียวใช่ไหมแล้วเจอลูกสมิงเนี่ยมาวนเวียนอยู่ที่บ้านยายปอบ
ลูกสมิงเอาเราต้องเรียก เจ้าหน้าที่ด้วยหรือเปล่า
ไม่รู้เหมือนกันนะ
<laughs> มันจับเสือไง
ก็ต้องลองมาดูไงลูกสมิงก็คือแบบ
เออ
มันเป็นยังไงอ่ะก็รอดูนะครับทุกคนว่าเราจะเจอหรือเปล่านะ
โอเคพี่
มันเป็นคน
เป็นคน
ใช่ผมยาวเหยียดเลยแล้วก็ ผอมแห้งมาก
แล้วทำไมมันถึงเป็นสมิง
ไม่รู้เหมือนกัน
<laughs> โอเค มาผมก็ไม่รู้ว่ามันมีที่ไปที่มาไงนะพี่นะเดี๋ยวมารอดูกันดีกว่า นี่ก็เป็นบรรยากาศบ้านปอบนะครับนะผมยังจำได้เลยนะศาลเพียงตาศาลตายายนะครับ เนาะ บรรยากาศก็ไฟป่าเพิ่งมานะพี่นะ บ้านมันก็จะ โล่งๆเตียนๆหน่อย นี่นะครับ
บรรยากาศเนี่ยอากาศร้อนนะทุกคน
อากาศร้อนใช่ไหม
ใช่อากาศร้อนมาก
หิ้งพระหิ้งเพอะก็ไม่เหลือแล้วนะพี่นะแล้วก็เนี่ยก็บ้านปอบก็ทรุดโทรมลงไปมากเลย
กี่ปีแล้วนะบ้านหลังเนี้ยบ้านปอบหลังเนี้ย
ปีสองปีแล้วแหละ
นานแล้วใช่ไหม
คิดถึงเหมือนกันนะไม่ได้กลับมานาน
สอนเนี่ยไม่ได้มานานแล้วนะ
นี่ผมกับเพื่อนเบสนี่ก็รอนานแล้วนะจะให้รออีกนานแค่ไหนอะเบส ฮะหรือว่าเราจะ ถอยทับกัน
เราต้องนั่งรอดูอ่ะเพราะว่าไอ้ของแบบนี้เนี่ยเราแบบไม่เจอบ่อยนะสอน
ไม่เจอบ่อยใช่ไหม
ใช่
ของดีเลยใช่ไหม
ใช่
ของดีไหมท่านเบส
หาดูได้ยากมาก
หาดูได้ยาก
เด้อเบอร์รัว เป็นไงอากาศร้อนไหม
<laughs> อากาศร้อนแต่กูไม่เข้าใจว่ามึงให้กูมารออะไรเนี่ยฮะ
มานั่งดูไงมานั่งซุ่มดู
มานั่งซุ่มดู
ใช่ใช่ มาดูด้วยว่าเราจะเจอหลานยายปอบหรือเปล่า
หลานยายปอบ
แต่ว่าเออใช่แต่ว่ามึงเองเนี่ยไม่ได้มานานแล้วไง
ใช่ใช่
ก็มึงน่าจะแบบยังไม่เคยเจอ
ยังหลานยายปอบอะนะ
ใช่ใช่แล้วก็มีลูกสมิงด้วยอืม
อยากเจอลูกสมิงอะหลานยายปอบไม่เท่าไหร่หรอกแต่ลูกสมิงมันเป็นยังไงอะอยากเจอมากเลยเบส
มันอยู่แถวนี้แน่เพราะว่า กูสัมผัสอะไรได้บางอย่างสอน เหมือนมีคน ได้ยินปะ มันมีเสียงคนด้วยนะ
เสียงเหมือนคนตัดไม้ตัก ตัก
ใช่ตัดไม้หรือขุดอะไรบางอย่างหนึ่งนะครับพี่ๆครับ
ตัก โอเคเดี๋ยวผมรอแป๊บนึงนะพี่นะถ้าไม่มีอะไรผมกลับบ้านแล้วนะครับผม
ใช่ก็ต้องนั่งรอดูสอน ต้องใจเย็น
ใจเย็นใช่ไหม
ใช่ใช่ใช่ ก็โอเคครับพี่ๆครับเดี๋ยวเราเนี่ยมานั่งรอเลยดีกว่าเนาะ
นั่งรอเลยใช่ไหมท่านเบส
นั่งรอนั่งรอนั่งรอ
ก็เพื่อนเบสเนี่ยไม่ได้ถ่ายคลิปหลายวันนะเนื่องจาก
ติดกันศพ
ได้สูญเสียญาติที่รักไปนะครับ
ครับผม
ก็เสียใจกับท่านเบสด้วยนะ
นี่ ครับครับ นี่นะ เตรียมมีดมาด้วย
ไหนลองเปิด
มันไม่น่าดูแล้วอุ๊ย
ลงอาคมหรือยังเนี่ย
มันลงสนิมไปแล้วอะ
อาคมสนิมใช่ไหม
ใช่ลองดูดิเจอไหม มันมีอักขระนะแต่ว่าเราต้องทำให้มันมีสนิมไงเพราะเราฟันเข้าไปแบบฟันพวกผีปีศาจอย่างเงี้ยมันจะได้แบบอักเสบนะ
โอ้โห <laughs> อ๋อสนิมเข้าไปในท้อง <laughs> ท้องผีสางเนี่ยเหรอ
อะไรพวกแบบพวกพวกอะไรมนต์ดำอะไรพวกเนี้ยเนี่ยมันโดนเข้าไปนะ
อืม อืม
อักเสบนะอย่าแก้อักเสบก็รักษาไม่อยู่หรอกแบบเนี้ย
อืมของ
ป้องกันไว้ดีนะ
ของแท้เลยใช่ไหม
ของแท้บอกเลยก็ดูดิ
อืม
มันมียันมหาอุดไม่รู้ว่าใช้มหาอุดจริงหรือเปล่านะแต่ว่ามันมีอักขระใช่ไหม
อืมเจอเจอ
พี่ๆอาจจะไม่เจอนะแต่ว่าผมมองด้วยสายตาผมเนี่ยผมเจอนะครับ
อืมอืมพี่ๆก็เจอเหมือนกัน
เจอใช่ไหมโอเค
อืม
จะไม่เจอก็คอมเมนต์บอกกันได้นะครับ แต่ว่าตอนนี้มันมีเสียงอะไรไม่รู้นะสอน
อืม อ๋อมันจะเห็นเขาบอกว่าอะไรนะเขม่า ควันอะไรนิ่มๆ ที่เราก่อไฟตรงเนี้ยแล้วควันมันขึ้นอ่ะมันจะมีเหมือนใยอะไรติดอยู่ตรงหลังคาตรงหลังคาตรงไม้อะพี่แล้วก็เขาบอกว่าเอาไปทำยา รักษาหายทุกโรคเลยไอ้เบสเคยได้ยินไหม
ไม่มันเป็นยาอะไร
ผมก็จำมาผ่านๆนะพี่นะคนเฒ่าคนแก่เขาเคยบอก เออแต่ว่าสมัยนี้คงไม่มีใครใช้กันแล้วแหละเพราะว่า
ช่วงนี้แบบ
มันเป็นวิธีโบราณ
ใช่ไงตอนนี้ก็แบบเราก็ซื้อยา ไม่สบายเราก็ไปหาหมอเราก็ซื้อยาแค่นั้นแหละ
ไปหาหมอแล้วก็ซื้อยา <laughs>
นั่นแหละเดี๋ยวหมอให้ยา มาโอเคทุกคน เดี๋ยวเราเนี่ยมา นั่งรอกันเลยไม่รู้ว่าเราจะเจอหรือเปล่านะสอนเพราะว่าเราก็ยัง
นั่งรอเลยนะ โอเค
บอกให้แน่ใจไม่ได้หรอก
อืม
ข้อแบบเนี้ย
โอเคโอเค
โอเคครับพี่ๆครับตอนนี้เนี่ย
ได้ยินเสียงเหมือนคนตีอะไรไหมนะตักตัก
เหมือนเรา ใช่ใช่ทุกคน มันนำมาจากด้านหน้านู้นนะ
ได้ยินไหม
ใครวะนั่นนะสอนมาละนี่แหละ นี่นะครับทุกคนเป็นลูกสมิงนะ ลักษณะเนี่ยมันจะเหมือนพ่อมันนะสอนพ่อมันเนี่ยเป็น หมอผีอ่ะเข้าใจปะ
อะไรแล้วบิ
ระวังนะสอนมันแบบ เราอย่าไปไว้ใจมันนะ
มันจะขึ้นบ้านเหรอนี่บ้านมันหรือเปล่ามันมาอยู่หรือเปล่า
ไม่ใช่บ้านนั้น
อุ้ย มีเสียงขู่ด้วย ใจเย็นใจเย็น ผมมาดี ต้องการอะไรหรือเปล่า ข้าวหลังมึงมามึงก็เอาข้าวเอาอะไรมาให้มันกินบ้างเนาะซึ่งมันหิวโซมากเลยน่ะ
มันเหี่ยวมึงอ่ะ
อะไรนะ
มึงน่าจะสืบสานกับมันได้นะมึงลองคุย อะไรนะ
ให้กูลองคุยกับมันเหรอ อ๋อสวัสดีครับ
เมื่อเราเพื่อนแก
พูดภาษาไทยได้หรือเปล่าครับ อุ้ยนี่ยังจำได้อยู่เลยนะตอนผมเอาไก่มาแล้วผมดึงคอมันขาดเลยเอาไก่มาล่อปอบอ่ะ มีอะไรให้ช่วยหรือเปล่าครับ
เดซูก้าแจน
มีอะไรให้ช่วยหรือเปล่าครับ
ถามนี้ต้องการอะไรเปล่า
ต้องการอะไรหรือเปล่า
หรือว่าหิว
หิวเหรอ
ไอเราก็ไม่ได้เอาแบบพวกของกินมาด้วยไงสอนเราไม่คิดว่าเราจะเจอไงเพราะว่ามันเนี่ยชอบแบบทำร้ายคนอื่นนะสอน
เหรอ
ใช่ใช่เราไม่อยากแบบเอาของกินมาให้ไง
มันมาบ้านยายปอบนี้นานๆทีหรือว่าไง
นานๆทีสอนนานๆมันไม่มีบ้านหรอกแต่ว่ามันน่ะอยู่ในป่ามันอาศัยอยู่ในป่าไงเพราะว่ากูเห็นมันอยู่ในป่าไผ่ไง
แสดงว่ามันต้องมีบ้านอยู่ข้างในดิ ไม่ลองออกตามหาดูอะ
แล้วก็จู่ๆเนี่ยมันมานี่ได้ไงก็ไม่รู้นะ
จับมัน เฮ้ยใจเย็นใจเย็น
ใจเย็นครับผมใจเย็น
ไอ้หนูลูกเอ้ย อย่าเกี้ยวกาดขนาดนั้นเลย
ก็คือถ้ามันทำร้ายเราเนี่ยเดี๋ยวเราจะเอามีดหมออาคมที่มีสนิมเนี่ยมาจ้วงท้องมันเลยนะสอน
พูดเป็นเล่นไป
จริง
แล้วถ้าบาดทะยักกินมันน่ะ
ไม่เป็นไรมันสามารถรักษาได้ เพราะว่ามันมีพวกอาคมมันมีพ่อมันอยู่อ่ะพ่อมันเป็นอาจารย์
แล้วพ่อมันอยู่ไหนล่ะ
ไม่รู้เหมือนกันอ่ะ
เดี๋ยวคุยกับมันเอง เฮ้ย เฮ้ย
เป็นไรวะ
สมิงเข้ามันเปล่าวะ
ดูทรงน่าจะหิวข้าวจัดเลยอะ
จับมันอาบน้ำอาบท่าดีไหมเนี่ย
เฮ้ยเอาจริงดิ
จริง จับมันอาบน้ำอาบท่าไหมเบส
บอก ไม่ถ้าเราเข้าไปใกล้นะมันจะทำร้ายเราไงสอน มึงอย่าไปไว้ใจนะเว้ยพวกเนี้ย ไม่เชื่อมึงลองไปดูไหม
กูอยากจะจับมันอาบน้ำอาบท่าแล้วพามันกลับบ้าน
มึงลองไปจับ
แล้วผมไม่รู้นะพี่นะไอตัวนี้ตัวอะไรแต่ว่าเพื่อนๆบอกว่า มันเป็นสมิงก็ไม่สมิงก็ ตัวอะไรไม่รู้ที่มันอยู่ในป่าอาจจะเป็นครึ่งผีครึ่งคนนะ
ไม่แน่นะ
ผมว่าถ้าเอากลับเอามันกลับไปเลี้ยงนี่น่าจะ work นะ จับมันอาบน้ำก่อนไหมอันดับแรกท่านเบสฮะ
ก็คือ อันดับแรกอะนะคือมึงจะจับยังไงก่อน
เฮ้ย
เห็นไหมสอน
ใจเย็นใจเย็น มิงกะลาบา
มามาลายบู
มิงกะลาบา
มามาลายบูด้วย
วอไอนี่ วอไอนี่ teacher พูดถูกป่ะ
นิดนึงได้อยู่ได้อยู่
วอไอ
มึงจะไปจับตัวยังไงอ่ะ
จับมันอาบน้ำดีกว่าเบส
ขนาดเรายังจับไม่ได้เลยสอน
กูว่าไหนไหนไหนกูมาแล้วจะจับมันอาบน้ำดีกว่ามั้ง
ลองแบบ
อะไรอ่ะ ใจเย็นใจเย็นพี่ไม่ต้องกลัวพี่มาดีพี่มาดี ใจเย็นใจเย็นพี่มาดี มาหาพี่
สอนกูบอกแล้วมึงระวัง อย่าไปไว้ใจนะมึง
พี่มาดี
เอาหมอลิตลัวไอ้นะ
พี่มาดีใจเย็น
ไอ้สอน ทุกคน สอนมานี่ มึงจะจับได้ยังไงมึงดูมันดุซะขนาดนี้ เฮ้ย สอนระวังตัวด้วยนะมึง สอนมานี่แล้วมานี่แล้ว มานี่ก่อนมานี่ก่อน ถอยก่อนถอยก่อน
จะกัดกู จะกัดกู จะกัดกู
เป็นไงมันมาแล้วสอน
กัดกู
มันมาแล้วมันมาแล้ว มันจะไล่กัดมึงด้วยสอน มันจะเข้ามาหากูแล้วสอน ใจเย็นใจเย็นหิวข้าวหรือเปล่า
ใจเย็นไอ้หนูพี่มาดี พี่มาดี ใจเย็น
มึงจับล็อกเลยไหม
จับล็อกเลยอะมันจะกัดกู
กูบอกแล้วจับยากไอ้ตัวเนี้ย
ใจเย็นใจเย็น
ไอ้สอนมันกัดมึงดู เฮ้ย เอาไงดีวะ ไปไหนละเมื่อกี้มันกัดขามึงดู มันวิ่งเข้าไปในป่าแล้วเมื่อกี้กูไล่ต่อยมันอะ
รองเท้ากูอะ
กูบอกแล้วมึงจับมันไม่ได้หรอก
อันตรายมากครับพี่
ไปไหนแล้ววะ
มันกัดผมดีนะที่มันกัดไม่เข้า
เมื่อกี้กูเจอมึงถีบเลยด้วยกระเด็นเลยแล้วก็กูไล่ต่อยมันแหละ
เพราะหนังผมมันเหนียวนะพี่นะมันกัดไม่เข้า ผมมาตั้งใจจะพามันจะจับมันอาบน้ำอาบท่านะ สระเผ้าสระผมตัดผมให้มันเลย <coughs> เอาไงดีเบต
โทรศัพท์ร้อน มันร้อนเกินอ่ะ
ถอยทับก่อนไหม ฮะ
ก็คือทุกคนโทรศัพท์ผมเนี่ยมันล็อกไปเลยนะ เครื่องมันร้อนเกิน
ไม่ไหวแล้วเหนื่อย
นะครับ
เดี๋ยวไว้โอกาสหน้าเดี๋ยว ผมกับเพื่อนเบสนะจะกลับมาจับมันอาบน้ำเลยนะครับพี่
จะจับมันได้ไหม คิดว่าจับมันได้ไหม
ก็มึงถือกล้องแล้วมึงให้กูวิ่งอยู่คนเดียวเลยจะจับมันท่าไหนล่ะ
เทน้ำให้หน่อย
ฮะ
เท
เทเลยเหรอ
เลยเทเลย
จะดีเหรอ
เทเลยเทเลยมันร้อนอ่ะ
กันน้ำใช่ไหมน่ะ
ไม่รู้อ่ะกันไม่กันอ่ะ <laughs> ระวังด้วย
พอไหม
พอ
โอเคพี่เดี๋ยวผมขอปิดคลิปเพียงเท่านี้ก่อนนะเดี๋ยวถ้ามีโอกาสเดี๋ยวจะตามเพื่อนเบสกลับมาอีกนะครับ เนาะโอเคพี่ขอบคุณมากนะครับ
ไป
โอเค